จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดจ้า หลังจากออกห้าออกจากวัดเนาะจ้า มาพ่อเห็ดปวกพี่น้อง ก็สิ อายุหลายแล้วล่ะจ้านี่ มามาพี่น้อง เอาบุญแล้วมาหากินช่วยกันบ่นี่ ก็จะได้ลวกแล้วพี่น้องเอ้ยถือคน มันบ่ถือคนก็สิไข่อยู่จ้ะ เพิ่นพอแต่ว่าบ้านนี่ที่พอดีอยู่พี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกเนาะ มาเคลื่อนเอารถมาเคลื่อนนี่ เอาแต่ดอกเอาได้แล้วเนาะ ได้อยู่ มาหาเห็ดละโงกมาพอเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกก็เสือที่ออกจากวัด เขาก็ไปมาแล้วโอ๊ย ไปเป็นเสื้อจ้ะนะพี่น้อง จ้าตามตัวจ้า มาพอเห็ดละโงกบานพี่น้อง ตัวกะที่พ่อได้ สูบได้อยู่จ้ะ ทานอยู่ดอก ไปสูบนะพี่น้อง โอ๊ย ปลาแห้งก็บ่ได้ ถือฝนมัดขึ้น เห็ดก็ได้ มันมานจ้ะมันมาน มีหอดไข่พี่น้อง เพี่ยไข่มัน ไข่มันไข่มัน ถือฝนแล้วพี่น้องดอกก็สิบ่งามเนี่ย เปื่อย พี่จุ่มมันพี่น้อง โอ้อันซ้อนจุ่มเพิ่นเด้ งามอยู่พี่น้อง หาตัวหาตัวตัว ย่างมาพอไข่หนึ่งอยู่ผู้เดียวปู พี่น้องเอ้ยคือไข่ใหญ่ปวด อุ้ย เนี่ย ว้าย ตื่นเต้นเด้เสือที่พ่อพี่น้องมันหาออกห่างจ้ะ หาอีกหาอีกจ้ะ นี่ละงกจูนนึงจ้ะ เถ่าก็มีพี่น้องแต่ว่าเอาลกมันเถ่าไป เปื่อย โอ้ยคืองามแต่เนาะก็มีจำนี่นะ สวยจัง พี่น้องมาเก็บเห็ดปวกจ้า โอ้ยกำลังงาม ก็เป็นน้ำใบนี่พี่น้อง ฝนมันก็เที่ยวตกเที่ยวนั่นนะพี่น้อง ซุ่มออกไม่ก็ออกซุ่มออกโดดแล้วก็เท้า ตามสเต็ปมันนั่นละ พวกมันมีเบียกก็มาเก็บเห็ดก็ได้ พวกมีเบียกก็มาเก็บแล้วก็เฝ้าเมียไปเฮ็ดเวียก เห็ดปวกเล็กๆ บ่หลายพี่น้อง อยู่พ่นบ่ใหญ่ พ่นนิดๆ มีความสุขก็ได้เก็บเห็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกเลยฟ้าเลยฟังก็ ย้อนอยากมาเก็บเห็ดนี่แหละ แนวมักนะพี่น้อง อดเอา เมกอะไร เออก็คืออยู่ในแต่เนาะ กำลังงามพี่น้อง แกงตื่มกัน โอ้ อ่อนอยู่ตัวนี้คนนิดหน่อยก็ได้ ตื่มกันไปนะพี่น้อง ท่านได้เล้าขาดอก เงี้ยเงี้ยนไปเลยพี่น้องให้ตั้งหลายเทีเดียว ดึงก็บ่ขึ้น โอ้ งามงามเลยนะ โอ้ดอกงามอยู่ ได้จากหาโมเด้นะพี่น้องดอกเป็นสิ พ่อมือเช้านี่โอ้ยหมูบักใหญ่เนาวัดพี่น้องเลย สวยค่ะเนี่ยสวย โอ้งามงามพี่น้อง เห็ดปลูกไว้มึงเห็ดงอกไว้มึง พอเห็ดปงหางงอกดอกนึงพี่น้อง เลือดตาก็ได้ยังไงวะ คือเป็นแป้นนี่นี่ เออ ไปพี่น้อง เห็ดผึ่งนกย่องดอกนึงจ้ะ ดอกก็สมบูรณ์ดอกพี่น้องมันก็สมบูรณ์นะ ดอกน้อยๆ หาใส่กับบ่มีหมู พ่อหมูเพิ่นละพี่น้อง หมูเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวคือกันจ้ะใกล้ๆกันนี่แหละ เออก็จะได้ไปแกงแล้วพี่น้อง พ่อเห็ดต้นชาติอีกดอกหนึ่งแต่กำลังงามพี่น้องเอ้ย ส้มออกก็ออกส้มเถาก็เถาเนาะ ซ่อนดอกงาม
เอาว่า เอาสังเกตได้ง่ายแต่ด
จ้าพี่น้องมาสรุปผลงานมื้อนี้นะจ้า
ีดากรีบ เดี๋ยว
โอ้เพิ่นก็โอเคอยู่ดอก
เอาว่าดะ
แต่ละคนก็จะได้แกงย้อนอยู่
แต่เก่ายุ่มเป็นเบาหวานดากรีบค่อยรีบไปย่ายยังหวาน
ได้แกงสวยอยู่ตรงนั้นจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้า
โอ้ย